ค่ะและใน episode นี้นะคะเราก็ยังอยู่กับพี่อุ้งนะคะกมลนาถองค์วันดีค่ะและใน episode นี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับแฟชั่นและความยั่งยืนค่ะ ค่ะก็อยากจะทราบว่าแฟชั่นกับความยั่งยืนเนี่ยค่ะมันจะไปได้ด้วยกันจริงหรือเปล่าเพราะว่าแฟชั่นอย่างที่บอกก็คือการที่ เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากและความยั่งยืนมันก็คือการที่เราใช้อะไรนานๆหรือว่าทำให้มันยืดอายุการใช้งานของมันมากขึ้นพี่อุ้มมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
จริงๆสองคำนี้มันย้อนแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆเราด้วยตัวความหมายของแฟชั่นนะแฟชั่นมันคือสิ่งที่สะท้อนกาลเวลาเนาะการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยมันคือสิ่งที่เชื่อมโยงอย่างแนบชิดกับยุคสมัยแล้วก็แบบเรื่องของเวลาดังนั้นแบบ ยิ่งยุคสมัยเปลี่ยนเร็วไลฟ์สไตล์เปลี่ยนเร็วแฟชั่นก็เปลี่ยนเร็วตามอะค่ะแต่เรื่องของความยั่งยืนเนี่ยก็อย่างที่เพยบอกก็คือมันเป็นเรื่องของ mindset ของการใช้งานที่ ไม่ได้เปลี่ยนบ่อยอะไรยังใช้ได้ก็ใช้ต่อไปหรือว่าการใช้อะไรที่มัน long lasting อยู่ได้คงทนยาวนานซึ่งจริงๆแล้วในแง่ของความยั่งยืนมันอาจจะตรงกับคำว่าสไตล์
อืม
มากกว่าคำว่าแฟชั่นเนาะซึ่งจริงๆคำว่าสไตล์มันก็คือการที่เราหาเจอว่า character ของเราเป็นคนยังไง personality เราเป็นคนยังไงแล้วเราอยากจะ project ภาพแบบไหนออกไปให้คนจดจำได้อย่างเช่นแบบถ้าอุ้มพูดง่ายๆเลย สตีฟ จ็อบส์อย่างเงี้ยก็เป็นคนที่มีสไตล์ชัดเจนมากเพราะว่าเขาสร้างภาพจำให้คนเห็นว่าอ๋อแค่เสื้อคอเต่าหนึ่งตัวนะคะรองเท้า
อืม อืม
New Balance ใช่ไหมกางเกงยีนแล้วก็ออกมาด้วยลุคนั้นซ้ำๆเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือแบบสไตล์ของเขาที่แบบทำให้ character เขาชัดขึ้นมาแต่นั้นก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าแฟชั่นเพราะว่าจริงๆแล้วแฟชั่นเนี่ยก็คือสิ่งที่แบบเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเนาะดังนั้นเราอาจจะต้องมาแยกให้ถูกว่าเวลาเราพูดเรื่องแฟชั่นกับความยั่งยืนเนี่ยเรากำลังพูดถึงแฟชั่นที่เป็น
อืม อืม
หมายความมากกว่าแค่เสื้อผ้าหรือว่าเฉพาะเสื้อผ้าใช่ซึ่งแบบจริงๆแฟชั่นมันรวมไปถึงแบบมือถือขับรถอะไรไลฟ์สไตล์กินอะไรด้วยอะค่ะใช่แต่ถ้าเราพูดเฉพาะในมิติของเสื้อผ้าเนี่ยมันก็มีความที่จะสอดคล้องไปด้วยกันได้ถ้าเราเหมือนถอยกลับมาดูว่าจริงๆแล้วการแต่งตัวเราอาจจะไม่ต้องวิ่งตามแฟชั่นขนาดนั้นก็ได้
อืม อืม ค่ะแล้วพี่อุ้งคิดว่าใน Fast Fashion นะคะกับความยั่งยืนเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะย้อนแย้งอีกเหมือนกันว่ามันจะไปได้ด้วยกันได้ยังไงหรือว่ามีแนวทางอะไรที่ทำให้ Fast Fashion สามารถ ชะลอตัวลงได้บ้างไหม
จริงๆเป็นคำที่ใหญ่มากอันนี้ก็
อืม
จริงๆแบบด้วยแนวคิดของ Fast Fashion นะคะ ด้วยรูปแบบธุรกิจเนาะเขาเน้นในการผลิตออกมาให้มากๆ แล้วก็ขายให้ได้มากๆ ในเวลาที่น้อยที่สุด ดังนั้นมันไม่มีความยั่งยืนอยู่แล้ว ในตัวของโมเดลธุรกิจ
อืม
แต่ว่าปัจจุบันนะคะเราอาจจะขอแบ่งเล่าว่า fast fashion มันอาจจะแบ่งได้เป็น 2 มิติเนาะคือในมุมของ production ก็คือสิ่งที่แบรนด์เขานำมาเซิร์ฟให้เรา
อืม
consumer ก็เรื่องหนึ่งว่าเขาจะทำ คอลเลคชันใหม่ทีแค่ไหนใช้วัสดุ ดีหรือไม่ดียังไงนะคะ แล้วก็ treat แรงงานยังไง มันก็จะเป็นมิติที่เราต้องไปคุยกันต่อ แต่ว่าอีกฝั่งเองก็คือเรื่องของ consumption คือผู้บริโภคเราเนี่ยมีสิทธิ์จะเลือกได้ว่า เราจะ fast consumption หรือไม่ fast consumption กับ
อืม
product ที่มีอยู่ในตลาด ดังนั้นแบบว่าการที่ เราอาจจะยังเป็นผู้บริโภคซื้อสินค้าจากแบรนด์ fast fashion อยู่ แต่หากว่าเราใช้มันยาวนาน แล้วก็ไม่ได้ทิ้งเร็ว treat มันดีๆ ส่งต่อนำมาแลกต่อนำไปขายต่ออย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะช่วยทำให้ product ที่เขาผลิตมาแบบ fast fast เนี่ยมันยั่งยืนขึ้น ดังนั้นก็เลยแบบอยากจะชวนแยกมองเป็นมิติของแบบการผลิตกับการใช้เนาะ ทีนี้ถ้าพูดถึง ในแง่การผลิตเองอะค่ะ ตอนนี้ทั่วโลกมันก็เริ่มมีการตระหนักรู้แล้วว่าโอเค รูปแบบแบบนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็
อืม
ไม่ค่อยดีกับระบบแรงงานเนาะหรือการขนส่งที่ใช้carbon footprint มหาศาล แต่ว่าก็เริ่มมีเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ การลงทุนในรูปแบบธุรกิจใหม่ๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบรูปแบบที่เป็น circular economy อย่างเช่น ธุรกิจเทรดเสื้อผ้ามือสอง
อืม
อย่างที่อเมริกาเนี่ยก็มีเยอะแมเยอะมากเลยแบบ Rent the Runway ThredUp ที่เชิญชวนให้ผู้บริโภคเนี่ยส่งเสื้อผ้าที่ตัวเองไม่ใส่แล้วกลับมาขายต่อบนแพลตฟอร์ม หรือว่าการเช่าเสื้อผ้าโดยที่เราไม่ต้องซื้อนะคะ แล้วก็ยังมีแบบรูปแบบอย่าง Clothes Swap อย่างที่ Fashion Revolution ก็ทำก็คือชวนคนเอาเสื้อผ้าเก่าเนี่ยมาแลกเป็นเครดิต
อืม
แล้วก็นำมาแลกกัน ทีนี้มันก็จะเป็นเห็นได้ว่ามันจะเป็นโมเดลที่ based on แบบ sharing economy ก็คือต่อไปเนี้ยผู้บริโภคอาจจะเป็นซัพพลายเออร์เองก็ได้ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยมีเสื้อผ้าเยอะมากเลย
อืม
เราก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อใหม่หรือสิ่งที่มันต้องผลิตขึ้นมาใหม่
อืม
มันก็จะเป็น fast consumption แต่ว่ามัน sustain ได้
อืม
ในขณะที่ฝั่งของการผลิตใหม่นะคะสมมุติว่าสั่งเราเป็นแบรนด์นะออกแบบอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเลือกวัสดุที่มันเป็น sustainable มากขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็มีทางเลือกมากมายขึ้นเยอะแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบ organic cotton ใยกัญชงนะคะ ผ้า recycle polyester ผ้า Tencel lyocell แล้วก็แบบในระดับโลกเองเนี่ยแบรนด์ fast fashion ใหญ่ๆเนี่ยก็มีการจัดประกวด มีการลงทุน
อืม
invest ในสตาร์ทอัพที่ทำเรื่องวัสดุใหม่ๆ เขาไปกันถึงเรื่องแบบ biotech แล้ว อย่างเช่นแบบเส้นใยที่มาจากใยแมงมุม
อืม
หรือว่าแบบ
อืม
เส้นใยจากเปลือกส้มที่เป็น waste จากอุตสาหกรรมเกษตรอะไรเงี้ยค่ะ เราก็หวังว่าเออมันน่าจะมีนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะมาช่วยให้แบบแฟชั่นแบบ big scale เนี่ยมันแบบดีขึ้นได้
อื
อย่างอันนึงที่ชอบมากเลยก็คือจะเป็นแบบสีย้อมจากแบคทีเรีย
อืม
สีย้อมโดยที่แบบสกัดมาจาก DNA ใน lab อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องแบบทิ้งลงน้ำหรือว่าแบบใช้สารเคมีแบบเดิมๆใช่อันนั้นก็จะเป็นแบบ
อืม
promising technology แต่ว่าณตอนนี้สิ่งที่เราทำได้เลยก็คือกลับมาตรวจสอบการ consumption ของตัวเองค่ะ
ค่ะแล้วพูดถึงแบรนด์ที่เขาใช้พวก alternative resource หรือว่า material อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แทนที่จะใช้สิ่งที่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมเนาะ
ค่ะ
ผู้บริโภคอะค่ะจะมั่นใจได้อย่างไรว่าแบรนด์นั้นๆเนี่ยไม่ได้ทำการตลาดแบบ
อืม
greenwashing
จริงๆ greenwashing ถ้าขยายความมันก็คือเหมือนการฟอกเขียวเนาะการทำให้เราแบบ
อืม
คิดว่าแบรนด์เขาเนี่ยเป็น sustain ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็คือการตลาดอย่างหนึ่ง
อืม
เราแทบจะ เรียกว่าเรารู้ไม่ได้เลยในช็อตแรกอะค่ะดังนั้นผู้บริโภคถ้าเราอยากเป็น smart consumer เนาะในยุคนี้เราก็ต้องอ่านทำการบ้าน
อืม
research เพิ่มเติมอะค่ะอย่างเช่นบางแบรนด์ที่เป็น fast fashion เขาอาจจะเริ่มทำลายเล็กๆที่เป็น
อืม
sustainable material แต่ว่าเทียบกับสัดส่วนของแบรนด์ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็คือถือว่าแบบปริมาณน้อยมากๆนะคะอันนี้ก็ต้องดูเรื่องของ
อืม
scale แบรนด์อีกอันนึงก็คือ เรื่องของตัววัสดุที่นำมาใช้อย่างเงี้ยค่ะบางครั้งแบบ เขาเคลมว่าเป็นแบบ recycle polyester แต่ว่าจริงๆแล้ว recycle polyester ก็อาจจะไม่ได้ sustain ขนาดนั้นเพราะว่าต้องแบบนำเข้าขวดจาก การผลิตเส้นใยอะไรเงี้ยค่ะการ
อืม
recycle จริงๆเนี่ยมันเป็นตัวเลือกหลังๆเลยเพราะว่าตัวเลือกแรกๆเราควรจะ reuse กับ reduce แต่พอดีว่า reduce กับ reuse มันอาจจะแบบขายใหม่ได้ยากอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยดูว่า
อืม
เหมือนจริงๆแล้วสิ่งที่เขานำมาขายเราอะมันโปรโมทให้เราแบบซื้อเพิ่มเยอะๆอยู่ดีหรือเปล่าแต่อย่างอันที่อุ้งชอบแล้วกันเป็นแคมเปญของ
อืม
Patagonia Worn Wear อย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นแคมเปญที่ บอกเลยว่า don't buy this jacket คือคุณไม่ต้องซื้อเสื้อใหม่นะแต่ร้านเราอ่ะมี
อืม
offer repair station ให้เอาเสื้อเก่าเนี่ยกลับมาซ่อมได้กลายเป็นว่าเขาขายดีกว่าเดิมด้วยค่ะแม้ว่าจะไม่ได้
อืม
green washing เพราะว่าเขาได้แสดงความจริงใจแล้วก็ offer service ที่ว่าคนจะกลับมาที่ร้านเขามากขึ้นดังนั้นเรื่อง
อืม
sustain มันเลยเป็นเหมือนเรื่องของแบบ relationship เนาะมากกว่าที่จะเป็นการแบบสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาแต่ว่ารูปแบบธุรกิจยังต้องเป็นการซื้อจำนวนมากเหมือนเดิมเขาถึงจะได้กำไร ค่ะก็ถ้าเกิดเรากลับไปดูในโมเดลของ circular economy อย่างเงี้ยมันก็จะมีตั้งแต่แบบ แบรนด์ที่เริ่มเนี่ยรับซ่อมให้เช่าหรือรับ return รับ take back ก็คือว่าสมมุติเราเบื่อตัวนี้แหละเราส่งกลับไปให้แบรนด์ที่เราซื้อมาได้เพื่อที่เขาจะได้นำกลับไปรีไซเคิลให้ได้
อื
ส่วนสำหรับฝั่งผู้บริโภคเองถ้าอยากจะซื้อแบรนด์อะไรอะค่ะ ก็จะมีแอปตัวช่วยเนาะหลายอันอย่างอันที่อุ้งอยากแนะนำก็จะมีแอปชื่อ Good on You นะคะ ซึ่งจะเป็นแอปที่เป็น rating system ที่ชวนผู้บริโภคเนี่ยเข้ามาเหมือนแบบรีวิวมาเรตติ้งว่าแบบแต่ละแบรนด์เนี่ยทำคะแนนได้ดีในด้านไหนบ้าง เขาก็จะมี 3 ด้านหลักๆ ด้าน labor ด้าน environment แล้วก็ด้าน animal ถ้าสมมุติใครแคร์เรื่องอะไรเนี่ย ก็อาจจะชั่งใจ เพราะว่าเหมือนกันคำว่า sustainable อะค่ะ แต่ละแบรนด์ไม่สามารถตอบได้ทุกอันอยู่แล้ว มันไม่สามารถ 100%มันไม่ใช่แบบขาวกับดำเนาะ แต่มันเป็นเหมือนกับ value ที่แต่ละแบรนด์จะให้ว่าเขาอยากจะยั่งยืนในเรื่องอะไร บางแบรนด์อาจจะเน้นไปที่เรื่องของมนุษยธรรม แรงงานที่เป็นธรรม บางแบรนด์อาจจะเน้นไปที่เรื่องการไม่ใช้ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เป็นต้น เราในฐานะ consumer เองเราก็อาจจะเลือกสนับสนุนแบรนด์เหล่านั้นค่ะ แล้วก็นอกจาก Good on You App เนี่ย ก็จะมี Transparency Index ของ Fashion Revolution ที่เขา audit กันทุกปีว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมีการเปิดเผยข้อมูลในห่วงโซ่การผลิตมากน้อยแค่ไหนค่ะ ก็อาจจะใช้เป็นข้อมูลประกอบได้ แต่ว่าการเปิดเผยเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าแบรนด์นั้นจะแบบ sustain กว่าเนาะ แต่แค่ว่าเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ค่ะ
ในทางนี้พี่อุ้มก็หมายถึงว่า consumer เองก็อาจจะมีส่วนที่สร้างความยั่งยืนได้โดยที่สามารถจะ นำไปใช้ใหม่หรือว่ากลับไปใช้เสื้อผ้ากลับไปดูตู้เสื้อผ้าของตัวเองแล้วก็สามารถดูได้ว่า เราเนี่ยควรจะทำยังไงกับเสื้อผ้าพวกนี้ก็
ใช
ผู้บริโภคก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับวงการแฟชั่นได้
่ ใช่ๆแบบอย่างของอุ้งเองอะค่ะ การที่แบบเรามา advocate เรื่อง sustainable ใช่ไหม ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะแบบ ไม่มี fast fashion brand เลยในตู้เสื้อผ้า เรายังมีตัวที่เราเคยซื้อเมื่อแบบหลายปีมาแล้ว แล้วเราก็ยังแบบเก็บอยู่ใช้อยู่ หรือถ้ามันเป็นแบบที่เราคิดว่าเรามันคลาสสิกเราใส่ได้เรื่อยๆแล้วที่สำคัญคือเวลาเลือกอะค่ะอาจจะดูจากคุณภาพเนาะคุณภาพกับแบบที่เราแบบใส่ได้นานอย่างเงี้ยมันก็ช่วยให้แบบแม้ว่าเขาจะผลิตมายังไงอะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้มันแบบยั่งยืนขึ้นได้จากการใช้งานของเราค่ะ
นอกจากนั้นพี่อุ้งมีคำแนะนำอะไรเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้สำหรับคุณผู้ชมหรือคุณผู้ฟังไหมคะที่จะสามารถลงมือทำได้เลยเพื่อช่วยกันลดขยะที่เกิดจากแฟชั่น
ได้ค่ะก็ง่ายที่สุดเลยอันแรกสุดเนาะใกล้ตัวที่สุดก็คือการใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วในตู้เขาบอกว่า the most sustainable clothes is the one already in your wardrobe <laughs> ก็คือเสื้อที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยค่ะที่เราอาจจะแบบเบื่อไม่รู้จะใส่กับอะไรเนาะเราอาจจะแบบลองหา inspiration ในการ mix and match ใหม่ๆหรือว่าแบบ ให้เพื่อนจริงๆแค่ให้เพื่อนมาดูอะเพื่อนอาจจะเห็นมุมมองใหม่ว่าตัวเนี้ยเรา match กับอะไรได้นะคะ2ก็คือเราอาจจะ เก็บมันมา clothes swap กันก็คืออย่างของโปรเจกต์ของพวกเราเองเนี่ยก็จะมีงานแลกเสื้อผ้าค่ะที่ทุกคนสามารถนำเอาเสื้อผ้าเก่าที่เบื่อแล้วไม่ใส่แล้วหรือผิดไซส์แล้วเนี่ยในตู้เนี่ยมาแปลเป็นเครดิตแล้วก็แลกกันได้ แล้วก็แทนที่จะถ้าเกิดว่ายังไม่ไปถึงการซื้อใหม่จริงๆมันอาจจะเป็นแบบการเช่าหรือว่าการยืมเนาะอย่างเช่นเดี๋ยวนี้ สมมุติเราจะไปทริปกับเพื่อนหรือจะไปงานแต่งแล้วก็ต้องใช้ครั้งเดียวเราอาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่หรือเปล่าเราอาจจะถามไปในกลุ่มเพื่อนหรือคนรู้จักว่าใครมีอะไรให้เรายืมได้บ้างซึ่งอันเนี้ยพอเราเริ่มแบบมีเพื่อนๆที่สนใจเรื่องเดียวกันนะคะเราจะแลกกันแบบสนุกสนานมากเลยอย่างในกลุ่มอาสาสมัครของพวกเราเองอ่ะก็แลกกันตลอดยืมกันตลอดค่ะมันก็ทั้งช่วยโลกแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าไปด้วยมากๆแล้วก็สุดท้ายเลยถ้าเกิดว่าจะซื้อใหม่อะค่ะก็อาจจะเลือกจากแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ local แบรนด์ที่เล็กไม่ได้เป็นแบรนด์ที่แบบ เป็นแบรนด์ใหญ่เนาะซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยให้มีลดเรื่องของคาร์บอนได้เยอะแล้วแล้วก็เป็นการสนับสนุนแบรนด์ชุมชนหรือว่านักออกแบบรุ่นใหม่ในประเทศด้วยอะค่ะใช่แล้วก็เวลาซื้อก็อาจจะเลือกอย่างที่กล่าวไปแบบก่อนหน้านี้ก็คือเลือก Product ที่มีความคุณภาพดีมีความคงทนใส่แล้วก็ก่อนซื้อเนี่ยอยากให้ make sure ว่าเราจะใส่ชิ้นเนี้ยได้นานไหมอาจจะจริงๆคือสัก30ครั้งถ้าไม่ถึงอ่ะอย่าซื้อเลย
อืม อืม
<laughs> ประมาณเนี้ยค่ะ
โอเคค่ะและใน episode นี้นะคะเราก็ได้ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ได้รับความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่จะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของทุกคนได้นะคะก็อย่าลืมติดตาม episode ต่อไปเกี่ยวกับ Fashion Revolution ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจอยากจะติดตามพอดแคสต์ episode อื่นๆนะคะ สามารถติดตามได้ที่ Spotify ค่ะ ส่วนข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook หรือแชร์ Facebook Thai MOOC ได้ค่ะ และใครสนใจที่อยากจะเรียน Course Online ผ่าน Thai MOOC หรือว่าใครสนใจที่จะสร้าง Course Thai MOOC นะคะ อย่าลืมสามารถติดตามได้ที่ thaimooc.org ค่ะ